สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนทำแพ็กเกจอันนี้ค่ะ ก็ยับนิดนึงเนาะเดี๋ยวเรา ก็จะสอนทำแบบไม่ยับนะคะ ปากกาค่ะ กระดาษค่ะ ให้เอาไปตัดตามเส้นรอยนี้นะคะ พอตัดก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ พอตัดนะคะ เราก็เขียนค่ะว่าอะไรก็ได้นะคะ จะเป็นของ iBloom ของ Blado หรือของอะไรก็แล้วแต่ค่ะ อันนี้เราเขียนเป็นของ Blado ค่ะ นำไปตัดแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ตัดขอบๆค่ะ ตัดแบบอย่างนี้นะคะ ชืดๆแบบว่า อย่าตัดทับเจ้าตัวที่เราเขียนนะคะ ให้เขียนก่อนตัดค่ะ เมื่อเสร็จนะคะ ให้เราเอา เจ้าตัวเทปใสนะคะ แกะออกค่ะ แล้วเราก็ตัดออกค่ะ ได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำเจ้าตัวนี้นะคะ เหมือนแบบว่าเอาไปเคลือบอะค่ะ อย่างนี้นะคะ ตรงที่ไม่สำคัญนะคะ นี่ค่ะ มันก็ไม่ค่อยพอเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดค่ะ ก็ให้ตัด ตรงที่ไม่สำคัญนะคะ อย่าตัดทับตัวยูนะ ก็แค่เคลือบนะคะ ไม่ต้องเคลือบแบบว่า ให้มัน ปิด ตัวที่อยู่ตรงกลางนิดนึง แล้วก็ มันอาจจะปิดไม่หมดก็ได้ค่ะ เพราะว่าความอ้วนของ เจ้าตัวเทปใสนะคะ มันไม่พอค่ะ พอได้นะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็กล้องไม่ค่อยโฟกัสเนาะ ก็ได้แบบนี้นะ นำถุงนะคะ มาพับแบบนี้ค่ะ 2 ครั้งพอนะคะ ก็ สอนทำแค่ถุงเนาะ พับ2ครั้งอย่างนี้ก็3ก็แล้วแต่นะคะว่าทุกคนจะพับกี่ครั้งค่ะ พับให้มัน ทั่วกับตัวสกุชชี่ค่ะ แล้วก็ทับแผ่นหนึ่งนะ หาอะไรมาทับก่อนค่ะ เราจะเอาขวดน้ำทับนะ แล้วก็ เอาเทปใสนะคะ เดี๋ยวหาไม่เจอไปหาก่อนนะ ได้แล้วนะคะ เราก็เอามาแปะเลยค่ะ โอ้ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนที่ยากมากเลยค่ะ เราก็จะกะกะเอานะคะว่ามันยาวเท่าไหร่ สักประมาณนี้ค่ะ โอ๊ย ขอโทษค่ะ กล้องจะหล่น แล้วก็ ตัดค่ะ ตัดได้ก็เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ขออนุญาตแปะก่อนนะคะ ได้แล้วค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็สามารถใช้แม็กได้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเอาเทปใส่ที่เหลือหรือว่าตัดใหม่ก็ได้นะคะ มาค่ะ มานะคะ ก็จะมี2อันเนาะ ก็จะมีอันที่ติดอยู่ตรงนี้อีกด้วย มันแกะไม่ออกค่ะ แล้วเรานะคะก็แปะไว้ตรงไหนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะแพ็กเกจที่สวยงามของเราค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย